ครับเหตุน้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยยังคงน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นทำให้น้ำทางฝั่งตะวันตกไม่สามารถระบายลงได้และก็ระบายลงได้ช้านะครับส่งผลให้ยังคงได้รับผลกระทบส่วนประชาชนที่อยู่ตามริมแม่น้ำยมนะครับขณะนี้ก็ต้องเร่งอุด จุดเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า เนื่องจากเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดน้ำเข้าท่วมอีกเป็นครั้งที่เจ็ดโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลปากแควครับ ชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆในตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยเร่งซ่อมแซมพนังกั้นน้ำบริเวณหลังวัดปากแควที่พังลงก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากแม่น้ำยมที่ไหลผ่านเขตตัวเมืองสุโขทัยค่อนข้างสูงครับทำให้น้ำซึมเข้าวัดปากแควแม้ว่าเช้านี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมจะค่อยๆลดลงนะครับแต่ชาวบ้านยังไม่ไว้วางใจครับเพราะก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบมาแล้วหกครั้ง ชาวบ้านในพื้นที่ยอมรับนะครับว่าค่อนข้างเป็นกังวลเพราะไม่รู้ว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นมาอีกหรือไม่หลังจากนี้ครับจึงต้องร่วมกันเข้ามาซ่อมแซมเพื่อป้องกันไว้ก่อนและคอยเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไปครับ
น้ำนะถ้าขึ้นมาพ้นพ้นขอบพนังกั้นน้ำก็ถือว่าเหมือนเดิมนะครับพังแน่นอนนะครับเนาะพังแน่นอนตอนนี้ก็คือว่าให้เบาบางที่สุดแล้ว มาช่วยกันทำเมื่อเช้ามากันประมาณสักห้าสิบหกสิบคนเนาะที่มาช่วยร่วมกันตอนนี้ต่อท่อมั่ง ใช้เทคนิคใหม่ๆของแบ็คโฮลงตอกนะครับถ้าจะอยู่หรือไม่อยู่ก็คือว่าขึ้นอยู่ที่การที่เปิดประตูน้ำนะครับเนาะถ้าเขาเปิดเยอะ มันก็ไม่ไหวนะครับเนาะแถวนี้ก็รับน้ำอยู่แล้วทุกปีนะครับเราเราโดนอย่างนี้แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ว่าพิเศษนิดนึงโดนหนักเจ็ดรอบเลยครับวัดปากแคว
จากระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ยังสูงนะครับทำให้การระบายน้ำจากคลองแม่ลำพันลงสู่แม่น้ำยมเป็นไปอย่างยากลำบากส่งผลให้พื้นที่ตำบลบ้านกล้วยและตำบลธานีระดับน้ำลดลงช้าครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางซึ่งอยู่ติดกับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับยังคงมีน้ำเกินความจุและไหลล้นสปิลเวย์อย่างต่อเนื่องโดยน้ำส่วนนี้นะครับจะไหลเข้าสู่พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ซึ่งนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ระดับน้ำในคลองแม่รำพันสูงจนเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ฝั่งตะวันตกของอำเภอเมืองสุโขทัยในครั้งนี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์เริ่มทรงตัวในหลายจุดโดยเฉพาะจากถนนสี่แยกคลองโพถึงศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดสุโขทัยครับระดับน้ำไม่เพิ่มขึ้นแต่รถเล็กก็ยังไม่สามารถสัญจรได้ครับต้องใช้รถยกสูงจากหน่วยงานราชการช่วยรับส่งประชาชนและผู้ป่วยที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลสุโขทัยในช่วงนี้ครับ ครับจากสถานการณ์ที่ยังคงทรงตัวอยู่นะครับทำให้การเข้าช่วยเหลือประชาชนในการนำอาหารและน้ำดื่มเข้าไปให้บ้านเรือนประชาชนที่ยังคงประสบปัญหาอุทกภัยยังคงทำอยู่ในช่วงนี้นะครับดังนั้นนะครับประชาชนที่อยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำหรือว่าคลองแม่ลำพันที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถประสานเข้ามายังที่ศูนย์ปฏิบัติการของจังหวัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ
ขอบคุณค่ะ